สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra สองสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป Random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นแบบ General Reading เป็นพลังงานทั่วไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงค่ะสำหรับลูกดวงเก่าๆที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับข้อความดีๆนะคะที่ส่งมานะคะไถ่ถามถามไถ่นะคะถึงแม่หมอตอนที่แม่หมอหายไป แม่หมอก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ หรือไม่งั้นก็ทำงาน จนเต็มเวลาไม่มีเวลามาทำคลิปนะคะ ก็มีอยู่สองเหตุผลเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ว่างก็จะกลับมาทำนะคะ ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ดีๆด้วย คอมเมนต์ที่ดีต่อใจนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ nokky สี่เจ็ดสี่ สะกดด้วยตัว N O K K Y แล้วก็ สี่เจ็ดสี่ นะคะ สอบถามมาได้ค่ะ แม่หมอตอบเองทุกแชทนะคะ มีหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกค่ะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากไพ่ ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขากันก่อนนะคะ ไพ่ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขานะ ใบแรกเลยนะคะ พลังงานของไพ่หนึ่งดาบค่ะ ชาว ราศีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะ ต่อมาค่ะ Justice ค่ะ พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ Ace of Wands นะคะ พลังงานของไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ ต่อมานะคะ ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีนค่ะ The The เอ่อ The Hierophant นะคะ พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ แล้วก็ The Moon นะคะ พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ แต่ต่อให้ไม่ใช่ธาตุหรือราศีที่แม่หมอกล่าวมาก็สามารถดูได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่านี่เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูไพ่ตัวเลขกันนะคะ ตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณนะ จะเป็นวันสำคัญระหว่างคุณและเขา วันเดือนปีเกิดของคุณและเขา หมายเลขทะเบียนรถ หมายเลขทะเบียนบ้านนะคะ หมายเลขท้ายของบัตรประชาชนก็ได้นะ มีตัวเลขใดบ้างมาดูกันค่ะ มีไพ่หมายเลขเจ็ดนะคะ มีไพ่หมายเลขห้าค่ะ มีไพ่หมายเลขสองนะคะ มีไพ่หมายเลขแปดค่ะ มีไพ่หมายเลขศูนย์นะ มีไพ่หมายเลขสามค่ะ แล้วก็มีไพ่หมายเลขหกนะคะ วันที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะได้แก่วันเสาร์ วันพฤหัสบดีนะคะ วันจันทร์ วันอังคาร แล้วก็วันศุกร์นะคะ ปีนักษัตริย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีมะเมีย ปีมะโรงนะคะ ปีฉลู ปีมะแม ปีขาน แล้วก็ปีมะเสงนะคะ ตรงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้าตรงนะคะ เราไปกันต่อ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิด ที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้วสำหรับบางท่านบางคน บางท่านบางคนก็กำลังอยู่ในขั้นตอนนะคะ หรือ process ของเรื่องราวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ <coughs> ใบแรกเลยเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่สองไม้เท้าอาจจะหมายถึงรักทางไกลนะคะ long distance relationship นะคะ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นรักออนไลน์ เดทออนไลน์ได้ หรือคุณและเขาอาจจะเป็นคนรักกันจริงๆนี่แหละ แต่ว่าอยู่กันคนละที่นะคะ นะ เหมือนกับบางท่านบางคนก็ทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ อีกคนนึงอยู่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ได้นะคะ หรือไพ่สองไม้เท้าหมายถึงการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ อ้อ เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยจะพูดถึงเรื่องของรักออนไลน์เดทออนไลน์ก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ ยิ่งไปบวกเสริมกับไพ่สองไม้เท้าด้วยก็เป็นได้เลยนะคะ ชัดเจนเลย หรือบางทีนะคะ อาจจะหมายถึงนะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ คำว่าตัวเลือกทางเลือกคืออะไร หมายความว่าคุณเข้าไปเป็นตัวเลือกของเขา เขาอาจจะคุยหลายคนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะ หรือจะแปลว่าคุณก็ได้นะ มันเป็น vice versa สลับพลังงานกันได้นะคะ ไพ่สองดาบค่ะ ไพ่สองดาบคือไพ่ของการติดต่อสื่อสารได้นะคะ เอ่อ เป็นไพ่ของความลังเลใจ ไพ่ของความยังไม่แน่ใจนักนะคะ ว่าจะเอายังไงการเลือกนะคะนะ <coughs> หรือความสัมพันธ์ที่ หรือความรักที่ถูกปิดหูปิดตา ไม่รู้ไม่เห็นในความเป็นจริงนะคะ เหมือนอาจจะบางท่านบางคนก็เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หรือมันเหมือนกับว่า เอ่อ ใครเตือนก็ไม่ฟังอะไรแบบนี้ก็ได้ในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนคุณจะปิดหูปิดตาไม่รับฟังใครเลย คุณอยากจะคบกับเขาอ่ะ คุณรักเขาอ่ะ นะคะนะ สี่ดาบค่ะ ไพ่ของการหยุดนิ่ง การพักเบรกนะคะ ในเรื่องราวของความรัก การ เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่สบายได้เหมือนกันนะไพ่สี่สี่ไม้เท้าเออสี่ดาบเนี่ย คุณหรือเขาหรือใครสักคนเนี่ยอาจจะไม่สบายอยู่ตอนนี้ นะคะ ไม่ต้องการที่จะพูดไม่ต้องการที่จะติดต่อไม่สบายใจ หรือบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะไปทำสมาธินะคะ ไปฝึกสมาธิหรือไป เขาเรียกว่า เข้าห้องพระสวดมนต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะ Queen of Pentacles ค่ะ Queen of Pentacles ถ้าพูดถึงผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความรักที่มั่นคง รักคนยาก เปิดใจยาก แต่เวลาที่ได้รักแล้วก็รักเลยนะคะ นะ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ใครจะมาจีบ ใครจะมาวอแวร์อะไรไม่สนใจเลยนะคะ รักคนเดียวจริงๆนะ The Moon นะคะ เป็นไพ่ของความคลุมเครือความไม่ชัดเจน นะคะ หรือใครบางคนที่อาจจะกำลังคิดมาก กำลังสับสนในความรู้สึก นะคะ บางท่านบางคนอาจจะมีความมีภาวะซึมเศร้า ก็ได้ กลางคืนนอนไม่หลับ นะคะนะ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ คิดอะไรไปหลายๆอย่างนะคะนะ ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ Temperance มันคือการไปไปกลับๆในความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะ หรือเป็นความโลเลก็ได้นะ นะคะ ห้าดาบค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการ มีใครสักคนที่มีอีโก้มากๆ เป็นคนที่ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ นะคะ หรือการทะเลาะเบาะแว้งการมีคอนฟลิกต์กันก็ได้นะคะนะอืม The Emperor ค่ะ ก็ยังคงพูดถึงคนที่มีอีโก้อยู่ คนที่นิ่ง คนที่เฉย คนที่รัก แต่อาจจะไม่แสดงออก นะคะ คนที่รัก แต่ไม่มีความโรแมนติกก็ได้ หรือถ้าเป็นสถานการณ์ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างนิ่ง ต่างฝ่ายต่างเงียบ ยิ่งบวกกับไพ่สี่ดาบด้วยนะคะ ยิ่งนิ่งเงียบเฉยไปเลย ตอนนี้ไม่มีใครติดต่อใครเลยนะคะนะ The Fool ค่ะ บางท่านบางคนออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองละ ไม่อยู่ละในความสัมพันธ์นี้นะคะ มัน toxic เกินไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันร้อยเรียงเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ อาจจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์นะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีความลังเล มีความไม่แน่นอนนะคะ การที่มีใครบางคนกำลังตัดสินใจไม่ได้ เขาอาจจะเป็นคนลักษณะเจ้าชู้ หรือเขาอาจจะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจและการเลือกนะคะ แต่มันเหมือนคุณรอมานานละนะคะ รอจนเหนื่อย แต่ก็ไม่ เอ่อ ไม่ ไม่สามารถได้คำตอบสักทีนะคะ คุณมั่นคงแล้วก็รักเขาอย่างจริงใจ นะคะ จริงใจกับคนคนนี้มากๆ และคุณก็เป็นคนที่รักคนยากด้วยอย่างที่บอก แต่ด้วยโชคชะตาหรือด้วยอะไรก็ไม่ทราบนะ ทำให้คุณรักคนคนนี้จนหมดหัวใจ นะคะ และก็เขาเรียกว่าอะไรดี รักเขาเพียงคนเดียว จะมีใครเข้ามาจีบคุณ จะมีใครเข้ามาวอแวกับคุณเนี่ย คุณไม่หวั่นไหวเลยแม้แต่น้อย ยังคงจงรักภักดีกับเขาอยู่อย่างนั้น นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ไม่ชัดเจน และทำให้คุณค่อนข้างกังวล มันไม่โล่ง มันหน่วงๆ มันไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะ บางท่านนะ รักรักเลิกเลิกนะคะ พอคุณจะไปเขาก็ทำเหมือนว่าใส่ใจคุณขึ้นมา พอคุณอยู่ตัวเขาก็ไม่สนใจคุณ และไม่ให้ความสำคัญกับคุณ นะคะ พอคุณอยาก เหมือนคุณอยากจะได้คำตอบเนี่ย คุณไปถามเขาเนี่ย เขาไม่มีคำตอบอะไรให้คุณนะคะ นอกจากความนิ่งเฉย และบางทีอาจจะหายไปจากคุณเลยก็ได้ เหมือนไม่พอใจที่คุณถาม นะคะ หรือไม่งั้นก็ทำท่าทีรำคาญ หรืออาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมา หรือทำทะเลาะกันขึ้นมาเพื่อจะกลบเกลื่อน กลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง นะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปวุ่นวายกับชีวิตเขานักหนา นะคะ มันวนลูปอยู่แบบนี้จนคุณเองก็เบื่อหน่าย นะคะ อืม ทุกวันนี้คุณแทบจะใช้ชีวิตแบบคนที่ไม่มีความรักเลย บางทีก็เหมือนเขาจะพูดทีเล่นทีจริงกับคุณนะ ในเรื่องของอนาคต หรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน นะคะ อย่างนู้นอย่างนี้อยากมีลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านบางคนพูดแบบนี้ ถ้าเรามีลูกสาวต้องสวยเหมือนแม่เลย อะไรประมาณนี้พูดเล่นกันนะคะ หรือไม่งั้นก็พูดเรื่องการมีบ้าน การซื้อบ้าน การวางอนาคตร่วมกัน แต่พอคุณถามจริงจังเข้า ก็ดูเขาไม่ได้สนใจ นะคะ มันทำให้คุณสับสนว่า จริงๆแล้วคนคนนี้เขาคิดยังไงกันแน่ เขาจริงจังกับคุณไหม มันเกิดความรู้สึกแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็เหนื่อยใจนะคะ ในท้ายที่สุด ตัวคุณจะไปจากเขาก็ยังไปไม่ได้ เพราะมันเหมือนกับว่าคุณคุ้นชินกับการมีเขา นะคะ คุณอดทนมากๆกับความสัมพันธ์นี้ อดทนเพราะคุณคิดว่าสักวันหนึ่ง ไอ้ความดีความอดทนเนี่ยมันจะทำให้เขาเห็นใจคุณ และหันมาเลือกคุณเป็นตัวจริงสักที นะคะ คุณเคยลองเหมือนกันนะ ที่จะไปคบกับคนอื่น หรือว่าคุยกับคนอื่น แต่มันก็ไม่ไม่มีใครที่ใช่สำหรับคุณเลย ยิ่งทำให้คุณรักแล้วก็คิดถึงเขาหนักขึ้นไปอีก นะคะ นี่มันเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรกันแน่ คุณก็เฝ้าถามตัวเองอยู่แบบนี้เหมือนกันนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของคุณกันนะคะว่าเป็นอย่างไร พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ <laughs> ไพ่กำลังจะหล่นออกจากมือ มันลื่นมากเลย อุ๊ปส์ โอเค สับแค่นี้พอ แสดงว่าไพ่ไม่ต้องการให้เราสับอีก แปดถ้วยนะคะ การหันหลังเดินจากมา หรือว่าคุณพยายามที่จะเหมือนกับห่างออกมาจากเขาก่อนนะคะ มาพักจิตพักใจก่อนนะ เจ็ดถ้วย เอ่อ เจ็ดเหรียญนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังคง คงเฝ้าดูคงมองอยู่นะคะ ไม่ได้หนีหายไปเลยนะคะ ไม่ได้ตัดชับไปเลยนะ สองเหรียญ The Hangman สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่ The Hermit นะคะ อืม ตอนนี้เหมือนว่าคุณจะถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้อย่างเงียบๆนะคะ แต่ก็ยังไม่วายคิดถึง แล้วก็ยังเป็นห่วงเขา ว่าเขาจะกินอยู่ยังไง เขาจะดูแลตัวเองได้ดีเหมือนตอนที่มีคุณหรือเปล่านะคะ เหมือนห่วงเขามากกว่าห่วงตัวเองนะคะ ตอนนี้ถ้าจะบอกว่าในความนิ่งของคุณ โอเคแหละคุณนิ่ง แต่ก็ยังเหมือนเฝ้าตามสอดตามส่องเขาอยู่ในโลกโซเชียลอยู่เหมือนกันนะคะ ส่องฉ่ำไปเลยแหละ เหมือนว่าครั้งเนี้ยแต่ว่าภายนอกนะคะ มันเหมือนว่าคุณเงียบ เขาไม่รู้หรอกว่าคุณส่องเขา คุณเงียบ เขาก็เงียบเหมือนกัน มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกทรมานใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ นี่เขาไม่ห่วงคุณบ้างหรือไร คิดแล้วน้ำตาก็ไหลนะคะ มันมีแต่คุณหรือที่ห่วงใยและเฝ้าคิดถึง แล้วก็โหยหาแต่เขา ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ได้โดยไม่มีคุณนะคะ คุณเฝ้าทบทวนความสัมพันธ์นี้ และถามตัวเองว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันได้อะไร แล้วคุณอยู่ไปเพื่ออะไร ถ้าเขารักคุณ เขาคงจะแคร์คุณมากกว่านี้ แต่นี่คุณหาย เขาก็หาย นี่หรือคนรักกันนะคะ นี่หรือคนรักกันนะ พอเขาหาย พอคุณหายเขาก็หาย ไม่เงียบไม่ติดต่อนะคะ ในความสัมพันธ์อะไรใดๆเลยนะคะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานของเขานะคะว่าในความเงียบของเขา เขาเงียบจริงหรือเปล่า ในใจของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ The Moon นะคะ The Moon ก็มีความกังวล ความไม่สบายใจนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันนะ The Moon สี่ถ้วย ใครจะมาพูดอะไรตอนนี้ หรือใครจะมาจีบ ใครจะมา เอ่อนำเสนอความรัก ใครจะอะไรให้ตอนนี้คือไม่สนใจ ตัวเขานะคะ พลังงานเขานะ อืม ทำไมเป็นอย่างนี้ สองไม้เท้าเหมือนว่าเขาเฝ้ารอคอย ข้อความหรือเฝ้ารอคอยการติดต่อจากใครสักคน หรือเขาเฝ้ามองดู เอ่อ หรือเขาเฝ้ามองดูคนที่อยู่ไกลๆ ใช่คุณหรือเปล่า อันนี้แม่หมอไม่ทราบ ยังไม่ทราบนะคะ ห้าเหรียญ ความเหนื่อย ความรู้สึกเดียวดาย ความเหงา นะคะ สิบถ้วย หัวใจแตกสลาย ความเจ็บ นะคะ รู้สึกถึงความเจ็บ รู้สึกถึงการโดนหักหลัง นะคะ นอนแอ้งแม้งอยู่บางท่านบางคนไม่สบาย ก้าวไม้เท้า มองซ้ายมองขวา นะคะ ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตตัวเองดีนะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้ดูมันมีความกังวลนะคะ ความไม่สบายใจนะคะ ตอนกลางคืนเหมือนคนเหงานอนไม่หลับเลยอะแม่หมอดูแล้วนะคะ ดูอะไรอะไรมันผิดที่ผิดทาง ตอนนี้ใครมาวุ่นวายกับเขานี่เขาเมินเลยนะคะ ไม่สนใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะสวยแค่ไหน ไม่ว่าจะหล่อแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เขาไม่สนใจ เหมือนเขารอคอยข้อความหรือรอคอยการติดต่อของใครสักคนนะคะ ตอนนี้เขาเศร้าแล้วก็เจ็บปวดนะคะ บางคนถึงขั้นเจ็บป่วยไม่สบายได้เลยเหมือนกันนะคะ อืม ใจเขาจดจ่ออยู่กับอะไรบางอย่าง มองซ้ายมองขวา แม่หมอไม่แน่ใจว่าเขารอคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คความรู้สึกของเขากันนะคะนะ เดี๋ยวเรามาเช็คความรู้สึกของเขากันว่าเขารอใครกันแน่นะคะนะ อืม ถ้ารอคุณแม่หมอจะขออนุญาตแอบสมน้ำหน้าเขานิดนึงนะคะ ตอนที่คุณอยู่ไม่เห็นค่านะ อืม มาดูกันค่ะ เจ็ดเหรียญ สองฉ่ำเหมือนกันนะคนนี้ เจ็ดไม้เท้าความพยายาม The Emperor นะคะ ความนิ่งเฉย ความเงียบนะ สามดาบเนี่ย เจ็บปวดหัวใจนะคะ นะ Wheel of Fortune วันเวลาผ่านไป กงล้อแห่งโชคชะตา นะคะ พรหมลิขิต อะไรแบบนั้น The Hangman นะคะ หกถ้วย มีคนรักเก่าด้วย ถามว่าคิดถึงคุณได้ไหม แม่หมอก็จากไพ่ใบนี้ขออนุญาตฟันธงได้เลยว่าอาจจะเป็นคุณแน่นอน เพราะว่าหัวข้อของเราในหัวข้อนี้นะคะ มันคือถามว่าเขารู้สึกยังไงต่อคุณ แล้วก็จะ take action ยังไงต่อคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันค่ะว่าเขาจะ จะ <laughs> take action ยังไงกับคุณ แล้วก็จะทำยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาแอบส่องแอบมองคุณในโลกโซเชียลเหมือนกัน ฉ่ำมากเลยนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขานิ่งๆ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย มันเป็น มันเป็นแค่ความพยายามที่จะปกปิดความรู้สึกภายในของตัวเองหรือนะคะ ปิดบังนะคะ เพราะว่าเขามีอีโก้ของเขานะคะ แต่แท้จริงความรู้สึกที่อยู่ในใจเนี่ย มันตีกันยับเลยนะคะ ตอนนี้ระหว่างความรู้สึกที่คิดถึงคุณ แล้วก็ความรู้สึกที่มันมีอีโก้นะคะ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะคะ ก็คือเวลานี้เขาต้องยอมรับแล้วล่ะค่ะว่าใจของเขามันอยู่ที่คุณจริงๆ การที่คุณหายไปมันทำให้เขาได้รู้หัวใจตัวเอง ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ เขาก็ไม่มีวันได้รู้จักหรือเห็นความสำคัญของคุณนะคะ นี่มันคือพรหมลิขิตจริงๆนะคะ มันคือพรหมลิขิตโชคชะตาจริงๆ เขาได้ตื่นรู้ เขาได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเขาเอง นะคะ ตอนนี้ความรักและความคิดถึงที่มีต่อคุณเนี่ย มันล้นเอ่อในจิตใจของเขาอย่างมากเลย เขาตระหนักรู้แล้วว่าตอนนี้คุณช่างมีความหมายต่อเขายิ่งนัก แล้วก็มีความหมายต่อเขามากมายเหลือเกิน เขาหึงและหวงคุณนะคะ เมื่อนึกถึงคุณสมบัติหรือโปรไฟล์ของคุณ มันเป็นสิ่งที่เขามองข้ามมาตลอด นะคะ แต่วันนี้วันที่เขาได้รู้ใจตัวเอง เขาคิดว่าคุณเนี่ยคือความผูกพันและคือความรักของเขา และถ้าเขามีโอกาสได้อยู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะไม่ยอมให้คุณจากเขาไปไหนเลย เขากลัวมากที่จะมีใครมาแย่งคุณไป นะคะ อืม คนคนนี้เขาจะพยายามติดต่อหาคุณนะคะ และหมอคิดว่าไม่ไม่ ไม่นานหรอกนะคะ ที่เขาจะติดต่อหาคุณไม่นานเลยนะ แต่ว่าเวลาของแต่ละคนก็อาจจะไม่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะคะ มันมันแล้วแต่นะ บางท่านบางคนอาจจะเร็วๆนี้ บางท่านบางคนอาจจะรอสามเดือนหกเดือนอะไรก็ว่าไป บางท่านบางคนอาจจะใช้เวลาเป็นปีๆเลยก็ได้นะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขากันนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเป็นยังไงบ้าง เก้าเหรียญเหมือนคุณอยู่ได้แล้วเนาะ ห้าถ้วยแต่มันก็ยังมี มันเหมือนคุณอยู่ได้แล้ว ความรักที่คุณมีให้เขามัน มันอาจจะ ไม่เหมือนเดิม แต่มันยังมีความรักอยู่นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ คุณยังคงคิดถึงเขาอยู่นะคะ อืม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ สองถ้วยด้วย ณ เวลานี้นะคะ มันเหมือนว่าคุณเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ก็ยังรักอยู่ ความรักมันยังมี อ่า มันยังมีความรักที่หลงเหลืออยู่นะคะ เหมือนไพ่ที่มันล้มไปเนี่ย สามถ้วย แต่มันยังเหลืออยู่สองถ้วยตรงเนี้ยนะคะ มันอาจจะเป็นความผูกพัน หรือมันอาจจะเป็นความสายสัมพันธ์อะไรบางอย่างระหว่างคุณและเขานะคะ อืม แต่ก็ใช่ว่าจะมาง้อคุณได้ง่ายๆนะนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน คุณคงต้องให้เขาแสดงความพยายามอะไรออกมา ไม่ใช่จะมาคืนดีกันง่ายๆนะคะ คุณขอดูความจริงใจของเขาก่อน แล้วก็ การที่นะคะ จะเขาเรียกว่าอะไรดี กับการที่จะมาง้อคุณเนี่ย กับการที่จะตามติดคุณ กับการที่จะใส่ใจคุณ หรือกับการที่จะให้เวลาคุณเนี่ย มันสม่ำเสมอไหม นะคะ มันมากพอหรือเปล่า มากพอที่จะทำให้คุณเชื่อว่าเขาอะ รักคุณจริงๆ แล้วก็อยากจะมีคนคนเดียวจริงๆ ถ้าเขาทำถึงก็มีโอกาสมากๆเลยที่คุณจะให้โอกาสเขา นะคะ ไพ่สองถ้วยนะ เพราะว่ายังมีความรักอยู่นะคะ คุณเองก็เสียความรู้สึกไปเยอะเหมือนกัน คงต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะกลับมาก็คงจะต้องใช้ความพยายาม แล้วก็เขาเรียกว่า ลงทุนกับคุณใหม่ จีบคุณใหม่เลยอะไรแบบนี้นะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ไพ่แนวโน้มแล้วก็บทสรุปนะคะ ระหว่างคุณและเขานะ ไพ่แนวโน้มแล้วก็บทสรุประหว่างคุณและเขา มีไพ่สามเหรียญนะคะ มีไพ่สามดาบ อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคน เพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องราว แต่นี่เป็นคำถามเกี่ยวกับแนวโน้มแล้วก็บทสรุป นะคะ ว่าคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป อู้มีไพ่ King of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles ออกมา มันบ่งบอกถึงความเป็นคู่กันระหว่างคุณและเขานะคะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่อย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่านะคะ แม่หมอคิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะต้องมีบุคคลที่สามหรือใครบางคน นะคะ ที่คุณสองคนเคารพนับถือ เป็นญาติผู้ใหญ่ เป็นเพื่อนนะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามา ผสานรอยร้าวให้กับคุณและเขา นะคะ หรือไม่งั้นก็แปลว่าคุณและเขาเองนี่แหละ ที่จะต้องกลับมาเคลียร์เรื่องราวบางอย่างที่มันยังไม่เข้าใจกัน ให้จบก่อน นะคะ ให้จบให้เคลียร์ให้คัด นะคะ ให้เข้าใจกันอะไรที่มันค้างคาก็แบบ นะคะเขาเรียกว่าดึงออกมาแล้วก็ตีแผ่เลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง คุณถามเขาได้หมดเลยนะคะ เขาก็จะเปิดใจให้กับคุณนะคะ และในท้ายที่สุดคุณและเขาก็จะตกลงกันได้ด้วยดีนะคะและอย่างที่บอกนะ มีไพ่คิงเหรียญ แล้วก็มีไพ่ควีนเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ มันบ่งบอกถึงความเป็นเนื้อคู่ระหว่างคุณและเขานะคะ หรือนะคะ บางท่านบางทีบางครั้งบางทีอาจจะบอกว่าคุณและเขาเนี่ยมีความคล้ายกันด้วย มีความเหมือนกัน แต่ก็อย่าคล้ายกันมากเกินไปนะ ด้วยความเป็นไพ่เหรียญเนี่ย มันจะบอกว่าต่างคนต่างนิ่งเฉย เพราะฉะนั้นนะคะ แต่แต่ก็มั่นคงอะนะคะ แต่ก็มั่นคง แต่ว่ามันจะเหมือนกับเป็นความรักที่อาจจะไม่ได้สวีทหวานแหววอะไรมากมายนะคะ แต่นั่นมันก็เหมือนกับว่า พอคุณได้ฟังคลิปแม่หมอแล้วก็คุณอาจจะต้องไปพยายามที่จะสร้างความหวาน หรือเพิ่มความสวีทหรือความ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เรียก passion ให้กลับมา ในเรื่องราวระหว่างคุณและเขา ไม่งั้นมันก็จะเกิดจืดจาง หรือว่าเกิดอะไรกันไปได้อีก เดี๋ยวก็มีปัญหากันอีกอะไรแบบนี้นะคะ มันคงต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะๆนะคะ แล้วก็ด้วยพลังงานของไพ่เด็ก เด็กถือไม้เท้าเนี่ยแปลว่ามันมีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณและเขาได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งแม่หมอก็อยากจะฝากไว้ว่าคุณเองก็ต้องปรับเข้าหาเขานะคะ ไม่ใช่เขาปรับเข้าหาคุณอย่างเดียวนะคะ สมมุติว่าความนิ่งเฉยของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่สวีทมากมายนะนะคะ คุณก็จะต้องเพิ่มความสวีท เพิ่ม passion อะไรให้กับเขา มันจะได้แบบความรักนี้มันจะได้กลับมามีความสดใส แล้วก็มีชีวิตชีวากันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่ามีไพ่ใดบ้างนะ มีไพ่คำว่าปมอดีตนะคะขึ้นมา มีไพ่ของคำว่าเติมเต็มนะคะ มีไพ่บุพเพสันนิวาสนะคะ มีไพ่คำว่าถ่านไฟเก่านะคะ ใครที่รอคนรักเก่าอยู่บอกเลยว่ากลับมาแน่นอน เพราะว่าถ่านไฟเก่าของคุณกำลังจะคุขึ้นมา แล้วก็มีคำว่าฟ้าหลังฝน ปมอดีตนะคะ มันอาจจะหมายถึงคุณและเขาเนี่ยจะต้องมาเคลียร์ปมในใจกันนะคะ ปมในอดีตที่ผ่านมา เรื่องใดที่มันมีปัญหาก็ต้องมาเคลียร์ เรื่องใดที่คุณสงสัย เรื่องไหนที่เขาสงสัยนะคะ นะคะ นำออกมาพูดนะคะ ออกมาเจรจา ออกมา เขาเรียกว่าอะไรดีนะคะ ออกมาเคลียร์กันนะคะ แล้วก็มาเติมเต็มความรู้สึกที่ดีให้กันและกัน เพราะคุณและเขานะคะ ยังเป็นบุพเพสันนิวาส เป็นคนที่เป็นคู่กันนะคะ ถ่านไฟเก่ากลับมาคุกลับมาร้อนแล้วนะคะ รอวันกลับ เอ่อ เขาเรียกว่ารอวันนะคะ รอวันที่ หรือบางท่านบางคนอย่างที่บอก รอวันที่ถ่านไฟเก่าจะกลับมา ก็คือคนเก่านั่นเองนะคะ แล้วก็ฟ้าหลังฝนนะคะ ย่อมสวยงามเสมอ แสดงว่านะคะ เรื่องราวของคุณมันอาจจะมีปัญหามาก่อนนะคะ แล้วในจังหวะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนฟ้าหลังฝนนะคะนะ เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ขอให้คุณรอคอยอย่างมีความหวังนะคะนะ ดึงดูดพลังงานที่ดีๆที่ไม่เหมาะสมไปให้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ข้อความกันนะคะ ว่าจะมีข้อความใดบ้างที่เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ ฉันยอมแลกทุกอย่างเพื่อการได้มีเธอ ยิ่งห่างไกลยิ่งคิดถึง หากชีวีฉันยังมีสิทธิ์ในรักแต่ก่อน เฝ้าแต่รอรักเดิมมอบให้เธอ ชีวิตฉันเศร้าเมื่อไม่มีคุณ เธอรู้ไหมการจากลาด้วยเหตุผลมีอยู่จริง ฉันคงหมดโอกาสแล้วใช่ไหม เธอรู้ไหมฉันเจ็บแค่ไหนที่เห็นเธอเสียใจ ฉันร้องไห้เพราะคิดถึงเธอ ใจยังปรารถนารอเธอมาเป็นดาวหัวใจ ขอโทษที่ใจร้ายกับเธอนะคะ และนี่คือข้อความนะคะ หรือลักษณะข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณ อาจจะไม่ใช่อย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ประมาณนี้นะคะ และนี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณและเขาที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆนะคะ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ